สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เมืองกาญนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง JACK Chaiyapuck Channel นะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ที่ถ่ายเกี่ยวกับพวกธรรมชาตินะครับ และการไปที่พักและท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ถ่ายมาให้ดูนะครับ ฝากกดติดตามได้นะครับ วันนี้เราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับไก่นะครับ อันนี้เป็นบ้านเพื่อนนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้เพื่อนกำลังให้อาหารไก่อยู่นะครับ เขาก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ตามบ้านนอกเรานะครับ เราอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่าง อยู่อย่างพอเพียงนะครับ ไม่มีน้ำกับไฟเราใช้โซลาร์เซลล์เอานะครับ อันนี้ก็มากางเต็นท์กันนะครับ สองคืนกับอีกสามวันนะครับ อันนี้ก็กำลังจะกลับแล้ว กลับไปทำงานที่กรุงเทพกันต่อนะครับ ไว้จะมาเที่ยวกันใหม่ อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนกลับนะครับ เป็นบรรยากาศที่หาได้ยากนะครับ อากาศดีนะครับ ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งคืนและกลางวันนะครับ พูดได้ง่ายว่าไม่ร้อนเลยครับ พื้นที่อยู่กลางไร่อ้อยเลยนะครับ ไร่อ้อยล้อมรอบสี่ทิศเลยครับ อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะครับ เรามีบ่อปลา มีโซลาร์เซลล์ใช้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ JACK Chaiyapuck Channel นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ